หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ
สวัสดีครับท่านผอ.บัวทองนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับก็อยู่มาหลายจังหวัดนะครับ อยู่กับผู้บริหารหลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งผู้บริหารแต่ละท่านก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ดีทุกท่านแล้วก็เก่งทุกท่าน แต่ถ้าจะให้เลือกอันดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องยกให้กับท่านผอ.บัวทองนะครับ เพราะว่า หนึ่งแหละ เป็นผู้บริหารนะครับที่ สอนงานลูกน้องได้ดีมากนะครับ เป็นครูในการดำเนินชีวิตนะครับ เป็นแบบอย่างให้กับลูกน้องทุกคนนะครับ ก็ เนื่องในโอกาสที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุขันธ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวขุขันธ์นะครับ ที่ได้ท่านผอ.บัวทองนะครับ ไปเป็นผู้บริหารที่นั่นนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ผอ.นะครับ โชคดีแล้วก็ มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่น่ารักแบบศรีรัตนะของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.บัวทองนะคะที่ ได้ย้ายไปที่สกรระดับอำเภอขุขันธ์นะคะ ท่านผอ.บัวทองก็ได้สอนงานหลายอย่างนะคะ เนื่องจากตัวครูฝนเองนะคะ ก็ได้มาบรรจุที่สกรศรีรัตนะเป็นที่แรกนะคะ ก็ได้สอนทั้งเรื่องของมีความซื่อสัตย์สุจริตคุณธรรมนะคะ สอนงานหลายๆเรื่องนะคะ ก็รู้สึกว่ามาอยู่กับสกรระดับอำเภอศรีรัตนะนะคะ ก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเป็นคนในครอบครัวนะคะ มีความรักความอบอุ่น มีการทานอาหารร่วมกัน มีการทำงานร่วมกัน รู้สึกว่าทั้งท่านผอ.และก็คณะคุณครูทุกท่านนะคะ มีส่วนร่วมในการ ขับเคลื่อนการทำงานนะคะทำให้สกรระดับอำเภอศรีรัตนะ เป็นสถานศึกษา เป็นครอบครัว เป็นทั้งทุกๆอย่างนะคะ ที่สามารถดำเนินการลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีนะคะ ก็ขอให้ท่านผอ.โชคดีนะคะ ในการทำงาน เพราะว่าคนเรานะคะก็ จะต้องดำเนินต่อไปนะคะในชีวิตนะคะ ก็ขอให้ผอ.โชคดีค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็ขอบคุณท่านผอ.ในทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ท่านผอ.คอยสั่งสอนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานห้องสมุดงานพัสดุนะคะตลอดจนเรื่องส่วนตัวที่ท่านผอ.เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้นะคะผอ.ทำให้5ปีที่อยู่ที่นี่นะคะเป็นเวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะเพราะว่าเราอยู่อย่างมีความสุขและอยู่แบบครอบครัวนะคะก็ยินดีกับท่านผอ.ที่ได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ใหม่นะคะก็ขอให้ผอ.มีความสุขนะคะในการเป็นผู้บริหารสกรระดับอำเภอขุขันธ์นะคะไว้เจอกันที่ประชุมสกรจังหวัดนะคะคิดถึงผอ.นะคะโชคดีค่ะผอ.
กับท่านผอ.บัวทองบุญสนนะครับ ก็เปรียบเสมือนพี่สาวคนหนึ่ง อยู่ด้วยกันมาประสานกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ย้ายมาที่ศรีรัตนะ ซึ่งก็ประสานซึ่งก็ได้โทรหากันอยู่เรื่อยไป ท่านเปรียบเสมือนพี่สาวคนหนึ่งของผม เพราะว่าผมสนิทกับพี่ประภาสก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เรื่อยครับจนวันหนึ่งนะครับ ท่านก็ได้ย้ายมาที่ศรีรัตนะ ซึ่ง ปีแรกเลยที่ท่านได้ย้ายมาก็คือได้รับการประเมินจากสมศ.ซึ่งก็สู้กันขนาดเลยนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับตรงนั้น ซึ่งก็ได้ท่านนะครับ คอยให้ความรู้คอยให้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวเอากับท่านได้มากมายเลยทีเดียวนะครับท่าน สำหรับวันนี้ก็ต้องมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ท่านจากไปไหน ยินดีกับท่านที่ได้ ย้ายนะครับ ดีใจเป็นอย่างมากเลย แม้กายจาก แต่ใจไม่ไปไหน ยังคงรักคงผูกพันใจถึงใจ ถึงอย่างไรประทับใจไม่เลือนลาครับท่านโชคดีครับท่าน
ค่ะท่านผอ.บัวทองนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมา ก็ 11 ปีแล้วนะคะ เราก็ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันนะคะ ทั้งประเมินสมศ ทั้งประเมินสรลนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้ง ท่านผอ.ก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องนะคะ แล้วก็ รู้สึก ใจหายมากเลยนะคะ ที่ท่านผอ.จะ ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผอ.บัวทองบุญสนเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็รวมถึง ก็อยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะ ก็คือ ถ้าท่านผอ.ไปนี่ก็คงจะคิดถึงมากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ 11 ปีที่อยู่กับท่านผอ.บัวทองบุญสนนะครับ ก็ได้เรียนรู้งานอย่างมากมายผอ.ให้โอกาสได้เรียนรู้ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ให้น้องคนนี้ได้เรียนรู้งานต่างๆ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ยังไงก็ได้รับตำแหน่งใหม่ สถานที่ทำงานใหม่ ก็ขอให้ผอ.ได้โชคดีกับการทำงานนะครับ เกษียณก่อนเดี๋ยวผมตามเกษียณตามผอ.ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานกับท่านผอ.นะคะ ท่านผอ.เป็นคนที่ทำงานไม่เคยเหน็ดเหนื่อย ท่านจะมีความสุขในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็ตามนะคะ เห็นความ กระตือรือร้น เห็นความ ท่านมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในการทำงานนะคะ ก็ ขอขอบคุณท่านผอ.ที่เมตตา ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ ท่านผอ.ก็ไม่ยอมให้ผ่านนะคะ ถ้างานนั้น ก็คือไม่สำเร็จไม่ถูกต้อง ท่านจะเป็นคนที่เป๊ะและตรงมาก ท่านเป็นจะเปรียบได้ว่าท่านก็เป็นเสมือนแม่คนหนึ่ง ที่ว่า สอนงานลูกๆ เพื่อที่จะให้ลูกๆทำถูก ให้มีความอดทนและให้มีความแข็งแกร่ง ทำงานให้สำเร็จลุล่วง จนได้ ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผอ.ที่อำเภอขุขันธ์ ขอให้ผอ.มีความสุขตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูรัตสันหมุสแกนะคะ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านผอ.บัวทองได้ย้าย เนื่องจากว่าท่านผอ.บัวทองบุญสนนะคะ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สกร.ระดับอำเภอศรีรัตนะมาเป็นระยะเวลา 11 ปีนะคะ ความรู้สึกเกี่ยวกับท่านผอ.นะคะ ท่านเป็นผู้บริหารที่มีความสามารถ คอยแนะนำให้คำปรึกษาตลอดจนดูแล คุณครูทุกท่านเป็นอย่างดี อยากจะขอบคุณท่านผอ.บัวทองบุญสนนะคะ ที่ ดูแลแล้วก็ คอย แนะนำอะไรที่ดีและไม่ดีนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็คิดถึงท่านผอ.มากนะคะ ให้ท่านผอ.โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ.ครูปอนางสาววันทิสราดาแก้วนะคะค่ะท่านผอ.บัวทองเป็นคนมีจิตใจดีมีเมตตานะคะรักลูกน้องทุกคนเหมือนลูกของตัวเองนะคะค่ะถ้าจะกล่าวถึงท่านผอ.กับครูปอนะคะเป็นอะไรที่ดวงสมพงษ์กันมากนะคะไปที่ใดก็จะเจอท่านผอ.ทุกที่เลยนะคะค่ะท่านผอ.เป็น สายมูนะคะในครั้งนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ด้วยที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สกร.ระดับอำเภอขุขันธ์นะคะ ครูปอหวังเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะให้ผอ.ได้ประสบผลสำเร็จ ตามที่คาดหวังสมปรารถนาในครั้งนี้นะคะค่ะครูปอก็ได้ไป บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะตอนนี้ก็ สมปรารถนาแล้วก็ถึงเวลาที่ครูปอจะต้องเดินทางไปแก้บนนะคะท่านผอ. 429 กิโลค่ะ ค่ะ สู้ๆ <laughs> รักนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอนะคะที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สกลระดับอำเภอขุขันธ์นะคะ ขอบคุณท่านผอที่คอยสอนงานนะคะตลอดระยะเวลา 11 ปีที่ผ่านมาที่ได้ร่วมงานกับท่านผอนะคะผอคอยสอนงานน้องๆคอยแก้ปัญหาให้แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการทำงานแล้วก็ทุกๆเรื่องนะคะ ต่อไปนี้ก็คงจะคิดถึงเสียงท่านผอนะคะที่ตามที่ฉายาท่านผอนะคะผอบักอโหลนะคะแล้วก็ผอก็ชอบพูด กับลูกน้องเสมอว่า นะคะกินข้าวก็ต้องล้างมือผอชอบย้ำบ่อยๆนะคะเป็นคำเตือนคำสอนในเรื่องของการทำงานนะคะ11 ปีที่ร่วม งานกันมามันก็ มากกว่าความรักและก็ความผูกพันนะคะก็คิดถึงนะคะจุ๊บจุ๊บ
ท่านผอ.บัวทองบุญสนนะครับ ท่านผู้ว่าการสกลระดับอำเภอศรีรัตนะนะครับ ผมนะครับได้ย้ายมาจากอำเภอกันทรลักษ์มาอยู่ที่นี่ก็เป็นเวลาประมาณ2 ปีนะครับ ก็ได้มาเจอนะครับกับท่านผู้ว่าการนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนจากท่านผู้ว่าการนะครับ เป็นคำว่าแม่นะครับ อำเภออื่นๆที่อยู่มา4อำเภอนะครับ ก็ เจอท่านผอ.หรือผู้อำนวยการท่านที่เป็นผู้หญิงอ่ะก็4-5 ท่านนะครับ ก็จะหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์มีการบริหารงานที่แตกต่างกันนะครับ แต่จุดที่โดดเด่นของท่านผอ.บัวทองครับ ที่ย้ายมาอยู่ศรีรัตนะ ผมว่า อาจจะใช้คำว่าผู้อำนวยการไม่พอนะครับ อาจจะใช้คำว่าเหมือนกับแม่นะครับ เพราะการบริหารงานของท่านนะครับ เป็นทั้งการสอนการให้ความรู้แล้วก็ เป็นมิตรนะครับ เหมือนกับแม่ปกครองลูกนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณเนาะก็จะเป็นพ่อปกครองลูกในระบอบนะครับ การปกครองของสมัยโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกท่านที่อยู่อำเภอขุขันธ์นะครับ ถือเป็นความโชคดีที่ได้ท่านผู้อำนวยการบัวทองบุญสนนะครับ ได้ไปเป็นผู้บริหารที่นั่นนะครับ ส่วนศรีรัตนะนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ท่านผอ.ได้ ดำเนินการหรือว่าดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ทราบอยู่ที่นี่ประมาณ10 กว่าปีนะครับ การบริหารงานนะครับ โดดเด่นทั้งด้านอาคารสถานที่นะครับ การดำเนินงานต่างๆนะครับ เป็นที่รักของทุกคนในเขตอำเภอศรีรัตนะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเราหรือหน่วยงานอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็รู้สึก เสียใจนะครับ ที่ท่านผู้การได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเป็นการ เรียกว่า พัฒนาหรือว่าเป็นการส่งเสริมนะครับ ให้ท่านไปอยู่ในอำเภอที่ใหญ่กว่า ที่จะเหมาะกับความสามารถของท่านนะครับ จริงๆตามความรู้สึกนะครับ ท่านเหมาะกับอำเภอที่ใหญ่นะครับ แต่ก็เสียใจเนาะนะครับ แต่ด้วยความเสียใจก็บวกกับความดีใจ นะครับ เพราะฉะนั้นขออวยพรให้ท่านนะครับ ที่ผู้เปรียบเสมือนผู้อำนวยการแม่นะครับ ได้ไปอยู่ อำเภอขุขันธ์นะครับ ได้บริหารงานอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นที่รักของลูกน้องทุกๆคนเหมือนอย่างที่อำเภอศรีรัตนะรักท่าน แบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะจากที่ได้อยู่ กับท่านผอ.มานะคะก็ประมาณ5 ปีเนาะผอ.ก็สอนงานนะคะสอนงานจากที่ ไม่เป็นนะคะ จากที่ไม่เป็นในการทำ หนังสือโต้ตอบนะคะ ตอนนี้ก็ทำเป็นค่ะผอ.สอนทุกเรื่องเลยนะคะ <laughs> ค่ะก็ดีใจกับท่านผอ.ที่ ได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในที่ใหม่นะคะก็ขอให้ผอ.เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ ค่ะผอ.ค่ะ
ครับก็สำหรับผอ.บัวทองบุญสนนะครับ ก็ พูดถึงถ้าย้อนเวลากลับไปก็ประมาณ10 11 12 ปีนะเป็นผอ.แต่ก่อนเขาเรียกว่ากศนเนาะกศนอำเภอศรีรัตนะ ในปี 2556 ก็ประจวบเหมาะกับที่ผมได้มาบรรจุเป็นครูสรชในปีเดียวกันกับท่านนะครับ ก็จะต่างกันที่เดือนนะครับ ก็ถือว่าท่านผอ.เป็นผอ.ที่มีความละเอียด นะครับในการทำงานแนะนำให้ลูกน้อง ทำงานอย่าง ประสบผลสำเร็จนะครับ เรียบร้อย เรามักจะได้ยินคำที่ท่านบอกอยู่บ่อยๆในการที่เราประชุมแต่ละครั้งผมก็จำได้ขึ้นใจนะครับ ท่านก็จะบอกลูกน้องเสมอว่าเวลาทานข้าวก็ให้ดื่มน้ำ ล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างมือนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นคำที่ท่าน ให้คำสอนกับพวกเราอย่างดีแล้วก็จะนำไปใช้ปฏิบัตินะครับ ในส่วนนี้ท่านผอ.บัวทองก็จะย้ายไป ที่อำเภอขุขันธ์เนาะก็ถือว่า ท่านก็ ทำงานอย่างเต็มที่ให้กับกศน.อำเภอ ของเรานะครับ แล้วก็มีผลงานมากมายเป็นที่ประจักษ์ไม่ว่าจะในส่วนของงานเครือข่ายนะครับ งานชุมชนต่างๆนะครับครับ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ไปทำงานที่อื่นก็ขอให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับผม
ขอแสดงความยินดีนะคะกับท่านผอ.นะคะที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งท่านผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอขุขันธ์นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกันมาท่านผอ.ก็ได้ให้คำสอนให้คำแนะนำที่ดีตลอดนะคะทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวก็ฝากพี่ๆทางสกร.ระดับอำเภอขุขันธ์ดูแลผอ.ของเราด้วยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับผอ.บัวทองนะคะที่ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุขันธ์นะคะขอบคุณผอ.นะคะที่ช่วยเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานให้หนูค่ะ ได้เรียนรู้การทำงานใหม่ได้เจอผู้คนในที่ไปทำงานค่ะ ทั้งนี้ขอบคุณผอ.นะคะแล้วก็ขอให้ผอ.โชคดีในการ ย้ายไปดำรงตำแหน่งนะคะขอบคุณค่ะ I love you ค่ะ
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน